ที่เราต้องห่อมะม่วงคือป้องกันความเสียหายที่เกิดจากแมลงวันทองเข้ามาเจาะทำลายแล้วก็วางไข่ถึงเวลาที่มะม่วงสุกเนี่ยเขาก็จะเน่าแต่ในการห่อมะม่วงจะเป็นปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งโรคแอนแทรคโนสตัวนี้เราก็เลยจะใช้น้ำหมักมะกรูดเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องป้องกันและกำจัดเพลี้ยแป้งรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราทำให้ผิวมะม่วงสวยมากยิ่งขึ้นวิธีการทำเตรียมน้ำเปล่าใส่กระป๋องพ่นสเปรย์แล้วเนี่ยจะเติมน้ำหมักมะกรูดลงไปเลยจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันได้ดีก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยขั้นตอนการห่อเนี่ยใช้น้ำหมักมะกรูดฉีดพ่นให้ทั่วเอามะม่วงลงไปแล้วก็พับด้านขวาก่อนนะครับพับด้านซ้ายมาทับอีกทีหนึ่งแล้วก็บีบลวดตรงนี้แล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้จะรอระยะเวลาในการเก็บผลผลิตซึ่งจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของมะม่วงด้วยจากประสบการณ์ที่เคยทำสวนมะม่วงมาเทคนิคการใช้น้ำหมักมะกรูดเนี่ยทำแล้วได้ผลดีการใช้น้ำหมักมะกรูดสำหรับการห่อมะม่วงเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้น้ำหมักมะกรูดในการห่อมะม่วงนะครับ น้ำหมักมะกรูดก็คือเป็นน้ำหมักจากมะกรูดนะครับที่เรานำมาหมักเพื่อที่จะดึงเอาคุณสมบัติของสมุนไพรมะกรูดออกมาใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันขับไล่แมลงหรือรักษาโรคต่างๆทำให้ผิวของผลไม้สวยขึ้นนะครับซึ่งน้ำหมักมะกรูดเนี่ยสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้งานทางด้านเกษตรได้หลากหลายมากวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้กับการห่อผลไม้โดยเฉพาะมะม่วงนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้กับการห่อมะม่วง ซึ่งวิธีการทำน้ำหมักมะกรูดเราก็เคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้แล้วสามารถที่จะค้นหาและค้นดูวิธีการทำได้นะครับ เหตุผลที่เราต้องห่อมะม่วงนะครับก็คือป้องกันความเสียหายที่เกิดจากแมลงวันทองแล้วก็เป็นการทำให้ผิวมะม่วงเนี่ยสวยขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไม่ห่อมะม่วงก็คือจะโดนพวกแมลงวันทองเนี่ยเข้ามาเจาะทำลายแล้วก็วางไข่ถึงเวลาที่มะม่วงสุกเนี่ยเขาก็จะเน่าเราจึงจำเป็นต้องห่อแต่ในการห่อมะม่วงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราห่อแล้วเนี่ยจะมีอยู่2ปัญหาใหญ่ๆก็คือจะเป็นปัญหาเรื่องเพลี้ยแป้งแล้วก็ปัญหาเรื่องโรคแอนแทรคโนสตัวนี้เราก็เลยจะใช้น้ำหมักมะกรูดเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการป้องกันและกำจัดเพลี้ยแป้งและก็รักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราเช่นแอนแทรคโนสนี่นะครับและอีกอย่างหนึ่งการใช้น้ำหมักมะกรูดพ่นก่อนที่จะห่อมะม่วงเนี่ยสามารถทำให้ผิวมะม่วงสวยมากยิ่งขึ้น นี่นะครับเป็นมะม่วงสุกที่เราไม่ได้ห่อลูกนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นก่อนเราไม่ได้ห่อแล้วเราไม่ได้เก็บไปขายทีนี้เขาสุกแต่เราไม่ได้ห่อก็จะโดนพวกแมลงวันทองตำแหน่งนี้นะครับแมลงวันทองเข้าไปเจาะและวางไข่ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ห่อมะม่วงเนี่ยไม่สามารถที่จะขายได้เลยหรือไม่สามารถที่จะรับประทานได้เลย นี่นะครับตำแหน่งนี้ก็ใช่นะครับที่เป็นจุดดำๆตัวนี้ก็ใช่นะครับเวลาเรามือกดเนี่ยเขาจะบุ๋มลงไป สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาห่อมะม่วงนะครับก็คือเราจะมีถุงห่อมะม่วงเป็นถุง2ชั้นแล้วก็จะมีตัวน้ำหมักมะกรูดนะครับแล้วก็จะมีกระป๋องสำหรับพ่นน้ำนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่า500 ซีซีแล้วก็จะมีภาชนะตักนะครับเราจะตักเอาน้ำหมักมะกรูดไปใส่ อัตราส่วนที่ใช้นะครับสำหรับการฉีดพ่นก่อนที่จะห่อมะม่วงเนี่ยจะใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นก็คือเราจะใช้น้ำเปล่า500 ซีซีแล้วก็น้ำหมักมะกรูดเนี่ยจะใช้100 ซีซีเลยนะครับ วิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่าใส่กระป๋องพ่นสำหรับพ่นสเปรย์แล้วเนี่ยเราก็จะเติมน้ำหมักมะกรูดลงไปเลยนะครับตัวน้ำหมักมะกรูดเนี่ยกลิ่นหอมมากนะครับตัวนี้จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับปิดฝาแล้วก็เขย่าให้เข้ากันได้ดีก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ ก็คือเราจะดูขนาดของลูกมะม่วงก่อนขนาดของลูกมะม่วงจะต้องโตกว่าไข่ไก่หรือจะเป็นระยะหลังจากการสลัดลูกแล้วก็คือลูกที่เหลืออยู่บนต้นเนี่ยแสดงว่าต้นสามารถเลี้ยงได้แล้วจะห่อหลังจากที่เขาสลัดลูกแล้วหรือขนาดที่โตกว่าไข่ไก่ถ้านับระยะเวลานะครับก็จะประมาณ50วันหลังจากที่เขาเริ่มออกดอก ซึ่งมะม่วงเนี่ยเราสามารถที่จะห่อได้ตั้งแต่ขนาดที่อธิบายมาเมื่อกี้นะครับไปจนถึงก่อนที่มะม่วงจะห่ามเพราะว่าในช่วงที่มะม่วงเริ่มห่ามแล้วเนี่ยแมลงวันทองจะเริ่มมาหลังจากนั้นเขาก็จะเจาะและวางไข่ซึ่งถ้าเราทำไม่ทันเนี่ยส่วนที่เราห่อไม่ทันเนี่ยมันจะเสียนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับต้นที่เราจะมาห่อวันนี้เนี่ยเป็นมะม่วงโชคอนันต์ตัวนี้นี่ก็คืออายุเนี่ยเลย70วันแล้วเรามาช้านะครับคือเราติดอยู่หลายอย่างเราก็เลยมาช้าหน่อยแต่ก็ห่อทันครับห่อทันตัวนี้ทีนี้นะครับเวลาเราเลือกจะห่อเราเลือกลูกที่สมบูรณ์พวกนี้ก็คือลูกที่สมบูรณ์ลักษณะค่อนข้างที่จะสวยเราก็จะห่อนะครับส่วนลูกที่มีลักษณะติดกันแบบนี้นะครับปกติแล้วถ้าเราใช้เป็นถุงกระดาษห่อเนี่ยมันจะห่อได้ลูกเดียวเราก็จะเอาออกลูกหนึ่งนะครับเลือกเอาส่วนลูกที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับลักษณะไม่สวยนะครับเราก็จะไม่ห่อก็คือตัวนี้เราจะเก็บไปขายเป็นผลสด ขั้นตอนการห่อเนี่ยก่อนห่อนะครับเราก็จะใช้น้ำหมักมะกรูดพ่นไปก่อนนะครับพ่นเพื่อที่จะกำจัดพวกเพลี้ยแป้งแล้วก็กำจัดพวกเชื้อราต่างๆแต่จะทำให้ผิวมะม่วงเนี่ยสวยขึ้นนะครับแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วขั้นตอนนี้เราฉีดพ่นให้ทั่วแล้วเราก็ห่อได้เลย วิธีการใช้ถุงกระดาษห่อนะครับถุงกระดาษห่อมะม่วงเนี่ยตัวนี้จะมีลวดถุงด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายของเราเราหันด้านนี้เข้าหาตัวเองก็คือเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เปิดเลยนะครับตัวนี้เราเปิดขึ้นมา ก็เอามะม่วงลงไปนะครับตัวนี้ ลงแบบนี้แล้วก็พับนะครับพับด้านขวาก่อนนะครับพับแล้วเราก็พับด้านซ้ายมาทับอีกทีหนึ่งแล้วก็บีบลวดตรงนี้แล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นี่ก็คือเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนวิธีการดูแลรักษาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็คือเราจะมาดูที่ถุงห่อมะม่วงนะครับว่าเขาหลุดไหมโดยปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยหลุดหลังจากที่เราห่อแล้วนะครับเราก็จะรอระยะเวลาในการเก็บผลผลิตซึ่งจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของมะม่วงด้วยนะครับว่าอายุเขาเก็บผลผลิตเนี่ยเขาเท่าไหร่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโชคอนันต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ120วันหลังจากออกดอกแล้วนะครับ ถ้าจะเอาให้แน่นอนนะครับถ้าเกิดจำระยะเวลาไม่ได้นะครับบางทีมะม่วงเนี่ยออกลูกไม่พร้อมกันเราอาจจะใช้วิธีการสังเกตจากบางลูกที่เราไม่ได้ห่อที่อยู่ด้านข้างหรือเราจะใช้วิธีการเปิดถุงดูก็ได้นะครับ สำหรับเทคนิคการห่อมะม่วงเทคนิคแบบนี้นะครับสามารถที่จะใช้ได้กับมะม่วงเกือบทุกสายพันธุ์นะครับยกเว้นมะม่วงกลุ่มของมะม่วงที่เป็นสีมะม่วงที่เป็นสีแดงสีม่วงนะครับอย่างเช่นมหาชนก R2E2 น้ำดอกไม้สีม่วงหรือเป็นแดงจักรพรรดิพวกนี้นะครับเพราะว่ามะม่วงที่เป็นสีแดงหรือสีม่วงเนี่ยเขาต้องการที่จะทำให้มันสีมันสวยสีสวยก็จะต้องโดนแดดเราจำเป็นจะต้องใช้ถุงโปร่งแสงหรือเป็นถุงพลาสติกห่อแต่การใช้น้ำหมักมะกรูดเข้าไปร่วมเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ได้ผลดีด้วย สำหรับการใช้น้ำหมักมะกรูดในการห่อผลไม้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในการห่ออย่างเช่นพวกน้อยนานะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เพราะเป็นการกำจัดและป้องกันเพลี้ยแป้งพวกกระท้อนก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับกระท้อนเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราห่อจะเกิดเป็นเชื้อราจะเป็นสีดำไม่สวยนะครับแล้วก็ใช้น้ำหมักมะกรูดเข้าไปพ่นก่อนแล้วก็ผลไม้ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจำเป็นต้องห่อก็คือฝรั่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราห่อก็จะเป็นเพลี้ยแป้งหรือไม่ห่อก็เป็นเราสามารถที่จะใช้น้ำหมักมะกรูดเนี่ยเข้าไปช่วยได้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกมะม่วงแล้วต้องการที่จะห่อหรือเป็นผลไม้อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกฝรั่งน้อยนากระท้อนนะครับคือหลังจากที่เราห่อแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาดังที่เรากล่าวมาแล้วก็คือจะมีพวกเพลี้ยแป้งพวกเชื้อราต่างๆซึ่งน้ำหมักมะกรูดก็สามารถที่จะช่วยได้ดีถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งที่มีอยู่ใกล้ตัวมาทำแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับซึ่งวิธีการทำน้ำหมักมะกรูดเนี่ยเราก็เคยทำในคลิปก่อนหน้านี้ท่านสามารถที่จะกลับไปค้นดูได้วิธีการทำแล้วก็ตอนนี้เป็นวิธีการนำเอามาใช้ประโยชน์ซึ่งจะเป็นการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับปลอดภัยด้วย จากประสบการณ์ที่เคยทำสวนมะม่วงมานะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 13 แล้วการใช้เทคนิคแบบนี้นะครับเทคนิคการใช้น้ำหมักมะกรูดเนี่ยสามารถที่จะทำแล้วได้ผลดีการใช้น้ำหมักมะกรูดสำหรับการห่อมะม่วงเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ